มูลที่แปลว่าถ่ายป่ะ
ขี้
คนละมูลกันนะมันท่าเต้นเขา
อ่านั่นแหละ
เออ เต้นได้นะนะ
เต้นได้แต่
คือถ้าชาตรีร้องเพลงช้าพี่ก็ต้องเต้นช้าๆร้องเพลงเร็วก็ต้องเต้นเร็วๆมันถึงจะสนุกไงมันต้องมีแดนเซอร์สิ
อยากจะมีแดนเซอร์ แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นแดนเออเป็นคนเต้นกิตติมศักดิ์อย่ามาเรียกพี่แดนเซอร์อย่างนี้พี่ไม่ยอมเต้นให้นะ ต้องเปลี่ยนสมัย
ทำไมอ่ะ
อย่ามาเรียกแดนเซอร์มันเก่าโบราณคร่ำครึ
ก็ชาตรีไม่รู้นี่ว่าแดนเซอร์มันเก่าเหรอแล้วจะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
หางเครื่อง
โอ้ขำกันใหญ่เลยชอบใจใจเขารู้จักหางเครื่องกันใช่ไหม
ใช่ พี่ชอบติ้นชาโด
<laughs> แหม รู้จักอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่เนี่ย
อ่าใช่
แล้วเพลงอะไรดีล่ะเพลงสนุกสนุกเอาเพลง
เพลงเฮ้ยมันก็ต้องเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยได้ได้เฝ้า เพลงวัยรุ่นหน่อยได้เฝ้าวะ
ถ้าพี่สีชนขอมาเดี๋ยวก็จัดให้แต่ว่าไอ้เพลงวัยรุ่นอะไรของพี่เนี่ย ตอนเนี้ยดังๆเลยเนี่ยมันเพลงอะไรอ่ะพี่ร้องให้ฟังเลย
ไม่พูดแล้วอยากดิ้นเลยอ่ะขอเพลง
ร้องมาร้องมาร้องมาเดี๋ยวจะได้ร้องให้ฟัง
ทำบุญร่วมชาติ
ทำไมเขารู้จักกันเยอะจังและชาตรีไม่รู้เห็นรู้จักเลย
เขารู้จักดิวันนี้เขาเอามารีรีรีเทนเนอร์ใหม่แล้ว
ไม่ใช่ เขาเรียกเอามานี่อ่า
รีมุก
เรียเลนเรียเลนเปลี่ยนดนตรีมา
อืม ไม่ใช่
นี่ทำไมต้องหาเรื่องอะไรให้พูดยากๆอยู่เรื่อยเลย
ป่ะร้องเลย
เอาเพลงอะไรดีอ่ะเดี๋ยวชาตรีนึกก่อนนึกก่อนเพลงใหม่ๆ
เพลงใหม่ๆนะ
อ๋อนึกออกแล้ว
ไอเพลงพ่อมดอะไรก็ได้
เพลงพ่อมด
อืม
โอ้โอ้ยยังเพลงเขายังไม่ปล่อยเลย
ยังไม่ปล่อยไง เดี๋ยวถ้าเกิด
จะเป็นพ่อมดให้กดสะกดมนต์ ให้
ว่าจำยากมาดังแล้วเพลงนี้
สาวๆมา
จำยากจัง
เอา เอาอย่างนี้ที่รูปร่างเหมือนพ่อใหญ่หน่อยใช่ไหมเจ้าของเพลงนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
พ่อใหญ่
หมายถึงคนโต
เอาเพลงนี้แล้วกันชาตรีนึกออกแล้วเพลงนี้สนุกแน่นอนแล้วก็กำลังกำลังดังเลยใหม่ด้วย
เอาเอา
อาพี่ศรีชนเต้นให้สนุกเลยนะพี่นะ
เอาเลยเอาเลย
<coughs> โอ้ โอ้ แล้ว กันโอ้ ละนาย ใหม่ไหมพี่
แต่กับพ่อแม่กูยังไม่เดินเฉียวกันเลย
อันนี้แหละสนุกดี
หน่อย
น้อยแนนแมนมิงสาวสวรรค์ สารวันในตากลม เฮ้ยอะไรเป็นอะไรอ่ะ
นิ้วที่นี่
ทำดีๆตกใจหมด
เอามาลำ
เชื่องงาม สม แท้นอนอ
แหม
พระพึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ร ปหล่อเขาออกมาโค รำวงรำวงสารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวันรำวงหน่อยสารวันเอ้ย
ล้ำแล้ว
รำวงแล้วก็เสินรำต่อเสินแม่เสินพ่อมารำวงกันสาตะวันดีรำขึ้นรำลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ย เตี้ยยังพี่
เตี้ยไปขึ้นหน่อย
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นหน่อยสารวัน เอ้ย สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้า
ต้องลงไหม
เดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวัน
หน้ากว่านี้ไม่ได้แล้วมั้ง
สารวันเดินหน้าเดินหน้ายังเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
พอแล้วปะ
เดินหน้าน้อยสารวัน เอ้ย เดินหน้าแล้วห้ามซ้อนรำน้อยจับผู้สาวนางน้อยน้อยหน้าต่อไป รำใกล้ๆใจจะขาดร้อนร้อนออดโชเอวบางท่าทางดังหง อ สารวันลอยหน้า ลอยหน้าลอยหน้าสารวัน สารวันลอยหน้า ลอยหน้าลอยหน้าหารางวัล สารวันขอตัง ขอตังขอตังสารวัน สารวันขอตัง ขอตังขอตังสารวัน
ไม่ได้เลยสารวันเอ้ย
ขอ เขากำลังควักอยู่หรือเปล่า
ควักตังเหรอ
ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วมาหนึ่งอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามๆมาคอยคนงามวันตา
ให้ถอยก่อนก็ไม่ให้
เมื่อเนื้อเขาเล่นรำวงแสงมองสนุกเฮฮาหนุ่มๆก็ผัดหน้าขาวมาดักหน้าสาวอยากคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีมันขึ้นดัง
มันขึ้นดังก้องทิ้งน้องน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 ้องตรีแตรมาแลเล่นตรอยตรีตรอยมาแลเล่นแตร ปะทีละแม่นท้องทองยอดปะทีละแม่นท้องทองเสียงกลองโยนเย้าใจเหตุฉะนั้นน้องจึงบ่มาเหตุฉะนั้นน้องจึงบ่มา มึงไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมาคันละว่าเสียงยำใบไม้นะว่าน้องอายมาหา ที่แท้ก็ควายสีขา พ่อแม่นน้องยา ของเฮา แม่นแต่ที่เขาอุ้งกันลิ้นพันตวัดติงหู พี่บอกให้ผัดหน้าไว้แล้วจะมารับไปนั่งดูไปลองเสน่ห์พระเอกคนไหน
ไปลองเสน่ห์พระเอกคนไหน
ไปลองเสน่ห์หนุ่มๆที่ไหน
ลงเสน่ห์หนุ่มๆที่ไหน
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง ทิ้งน้องน้องตรีแตรมาแลเล่นตรอยตรีตรอยมาแลเล่นแตร ปะทีละแม่นท้องทองโยนปะทีละแม่นท้องทองเสียงกลองโยนเย้าใจเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมาเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมา
สนุกมากชาตรี
สารวันหลับตาหลับตาหลับตาสารวัน
ยังไม่ง่วง
สารวันหลับตาบอกให้หลับก็ต้องหลับดิ
ฮะ
อย่าล้างนะพี่ศรีชน
ทำไมอ่ะ
พี่ศรีชนรับปากว่าอะไรชาตรีเล่นอะไรพี่ศรีชนต้องยอมทำไง
คนยังไม่ง่วง
ก็ให้หลับตาไม่ได้ให้นอนให้หลับตาเฉยๆหลับสองข้างที่มาหลับอะไรข้างเดียวอ่ะ
หลับสองข้างเดี๋ยวนอนจริงอ่ะ
สารวันหลับตาสองข้าง โอ้ร้องยากเลยเนี่ย หลับตาก็ต้องหลับสองข้างไปเลย สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน ห้ามลืมตานะจนกว่าชาตรีจะบอกนะ
รู้แล้วนะ รู้แล้วนะโตแล้ว
ถ้าพี่สีชนลืมตาก่อนแพ้เลยแล้วก็ต้องพาชาตรีไปเที่ยวเล่นนอกบ้านด้วย
เออนะ
สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน หนีไปเที่ยวข้างนอกดีกว่า ใครลำไปอยู่คนเดียวเนี่ย
แอะ สารวันหนีกูจะหนีกูจะหนีกูไอ้สารวัน
อ่ะลืมตาได้ไงอ่ะ
อะไร
ก็ชาตรียังไม่ได้บอกพี่สีชนลืมตาเลย
มันเหลี่ยมนักนะเราอะ
ไม่ต้องเลยพี่สีชนแพ้แล้วพาชาตรีไปเที่ยวเล่นนอกบ้านเลย
โอ้ยเออไปไปไป
นะนะนะชั่วโมงเดียวก็ได้
ไปไปชั่วโมงเดียวก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็กลับมานะ
จริงนะ ไปไป
เดี๋ยวแม่ตื่นมานะหาไม่เจอเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตนะ
แม่หลับอยู่ พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
<laughs> ถ้างั้นรีบไปเลยนะพี่สีชนไปเร็วไปเร็วพี่ชั่วโมงหนึ่งนะ
ได้เลย
ตามมาแล้ว